นะครับ ทีนี้เวลาที่เราบวกลบเศษส่วนนะครับ ตัวส่วนมันต้องเท่ากันก่อนลูก มันถึงจะบวกลบกันได้ขอยกตัวอย่างเช่น7 ส่วน 20ถ้าไปบวกหรือไปลบกับที่มีตัวส่วนเป็น20เหมือนกันมันพร้อมที่จะทำได้เลย นะครับเช่นไปบวกกับ11 ส่วน 20
ปกติ
บวกกันได้เลย7 บวก 11เป็น18 18 ส่วน 20เนี่ยอย่างเงี้ย มันทำได้เลยถ้าตัวส่วนมันเท่ากัน แต่ถ้าตัวส่วนมันไม่เท่า ถ้าตัวส่วนมันไม่เท่า เราต้องทำการขยายตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจะให้ตัวส่วนไปเท่ากับอะไรล่ะ เท่ากับคอรนอของพวกตัวส่วนนั่นแหละครับ ดังนั้นตอนนี้จะฝึกให้ลูกๆหาคอรนอครับ นะครับจะฝึกลูกๆหาคอรนอเนี่ยอย่างข้อเนี้ย เนี่ยตัวส่วนเขาไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าลูกต้องจับมันมาบวกหรือมาลบกัน ลูกต้องขยายตัวส่วน ให้เท่ากับคอรนอ เห็นไหม อ่ะโอเค หรือบางครั้งเนี่ย ในการจะเปรียบเทียบเศษส่วน ตอนที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันมันก็เทียบกันไม่ได้ใช่ปะ เราก็ขยายตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วจะได้ พอมันมีตัวส่วนที่เท่ากันแล้วเราก็พิจารณาจากตัวเศษดูที่ตัวเศษ นะเศษใครน้อยค่าก็น้อยเศษใครมากค่าก็มาก โอเคนะ อ่ะงั้นมาดู การหาคอรนอครับ หาคอรนอของ20 24 30 36นะครับ ลูกก็ตั้งหารครับ แล้วเลือกตัวหารมาใช้นะครับเลือกตัวหารมาใช้ ตอนแรกเนี่ย พยายามมองหาเลขที่หารได้ทุกจำนวนก่อน เอาเลขที่หารได้ทุกจำนวนก่อนตอนนี้มี4จำนวนใช่ไหมครับ ถ้ายังมีเลขที่หาร4จำนวนได้ อย่าเอาเลขที่หารได้แค่3จำนวนหรือหารได้แค่2จำนวนมาใช้ เห็นนะ ตอนนี้ลูกพบว่าทั้ง4จำนวนเป็นจำนวนคู่การที่เป็นจำนวนคู่แม่2ย่อมหารได้ใช่ไหม ลูกก็เลยเริ่มต้นใช้2มาเป็นตัวหารครับ ผมเขียนบอกไว้แล้ว2หารได้ทุกจำนวนพยายามเอาเลขที่หารได้ทุกจำนวนหรือ เลขที่หารได้มากจำนวนที่สุด เห็นนะ ตอนนี้ยังมีเลขที่หารได้ครบทุกจำนวนอยู่ก็ใช้มันก่อน 20ตั้ง2หารก็ได้10 24ตั้ง2หารก็ได้12 30ตั้ง2หารได้15 36ตั้ง2หารได้18นะครับ พอมาเป็นตรงนี้ครับ เราจะเจอว่าไม่มีแล้วนะที่หารได้ทั้ง4จำนวนไม่มีแล้ว เราก็เลยยอมลดจาก4จำนวนเหลือ3จำนวน นะมองหาเลขที่หารได้3จำนวน นะครับบางคนก็นึกถึง2บางคนก็นึกถึง3ถ้าคนที่เขาจะใช้2เนี่ยคือเขามอง3จำนวนนี้ เนี่ยเขาใช้2หารได้ แต่คนที่เขาจะใช้3เขามอง3จำนวนนี้ว่า3หารได้ แต่ในขั้นนี้ใครจะใช้2ใครจะใช้3ได้ทั้งคู่ ตอนนี้ผมขอเลือกใช้2ก่อนนะครับขอเลือกใช้2ก่อนนะครับ10หารด้วย2ได้5 12หารด้วย2ได้6 18หารด้วย2ได้9เอาล่ะแต่15เนี่ยมันหารไม่ได้ใช่ไหมอ่ะมันหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับ ถ้าหารไม่ลงตัวให้ดึงมันลงไปเลยครับให้ดึงมันลงไปเลยครับ ดึงมันลงไปอย่างนี้ ดึงมันลงไปเลย สับสนไหมลูก เอานะครับ ตกลงเจ้านี่หาได้3จำนวนนะ งั้นพอมาถึงบรรทัดนี้เราก็มองก่อนว่ายังมีอีกไหมที่หารได้3จำนวน พบว่า นี่3จำนวนนี้แม่3จะหารได้ เราก็เลยใช้3หารครับขั้นนี้จึงใช้3หารครับ นะ
2 6 3 5 15 3 3 9
โอเคครับ5เนี่ย3มันหารไม่ได้ก็ชักมันไปเลยนะครับ ต่อไป6นะครับ6หารด้วย3ได้2ครั้ง15หารด้วย3ได้5ครั้ง9หารด้วย3ได้3ครั้ง เห็นนะ คราวนี้ พอมาถึงตรงนี้เราก็พยายามมองหาเลขที่หารได้3จำนวนก่อน พบว่า3จำนวนไม่มีแล้ว หารได้3จำนวนไม่มีแล้วก็ยอมลดลงเหลือ2จำนวน ลูกจะพบว่ามี2จำนวนแม่5ท่านนี้จึงใช้5เห็นไหมครับ เพื่อไปหาเจ้าค่าห้องตัวนี้ เพื่อไปหาเจ้าค่าห้องตัวนี้ เห็นนะ5 1 5 5 1 5 2หารไม่ได้ก็ซักลงไป3หารไม่ได้ก็ซักลงไป เห็นนะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับ พอมาถึงบรรทัดนี้ลูกจะพบว่าแม้แต่สองจำนวนก็ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหมครับ แม้แต่สองจำนวนก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่ก๊อปปี้เปิดไปหน่อย นี่นะครับแม้แต่สองจำนวนก็ไม่มีแล้วนะครับแปลว่าจบแล้วครับ พอมาถึงขั้นนี้นะครับ
ทำไงต่อ
แม้แต่สองจำนวน ก็ไม่มีแล้ว
อ้าว แล้วเขาเขียนมา ครบแล้ว
ฉะนั้นจบนะครับ นะครับทีนี้ กวาดเลยครับ กรนมันจะกวาดหมดนี่เลยครับ นะครับกวาดหมดนี่เลยครับ
คำตอบ
ครูแค่ไม่ได้เขียนหนึ่งนะไม่ได้เขียนหนึ่งเพราะหนึ่งเอามาคูณก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมครับคูณได้หนึ่งก็ได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้น ลูกจึงไม่เห็นครูเขียนหนึ่งหนึ่งสองตัวนี้ 2 2 3 5 2 3 2 2 3 5 2 3นะครับเนี่ย2 2 3 5 2 3
ข้างๆคือแม่ที่เรามาคูณ
ฮะ
ข้างคือแม่ที่เรามาคูณ
นี่ไงเราก็จับมาคูณกันนี่ไงครับแล้วก็ได้มาเป็น360ครับ ตรงเนี้ยคุณครูบอกว่าเราใช้แม่อะไรเพราะสาเหตุอะไร เห็นไหมครับ งงไหมครับ อ่ะในข้อต่อไปเขาสั่งให้เราเรียงลำดับเจ้าพวกนี้ ลูกสังเกตเลย ตัวส่วนเนี่ย20 24 30 36มาจากข้อนี้เลยเนี่ย งั้นปกติที่ลูกต้องเอาไปหาพลนก่อนใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ต้องหาแล้วนะยกจากข้อนี้มาเลยนะ ยกจากข้อนี้มาเลยนะเพราะเราเพิ่งหามาเมื่อกี้ ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยการนำ ตัวส่วน20 24 30 36ไปหาพลน จะได้360อันนี้มาจากข้อหนึ่ง ขยายตัวส่วน ให้เท่ากับคอรนอ ตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอ360
รู้ป่ะนะ
โอเค9ส่วน20จะขยายให้เป็น360ลูกต้องคิดนะ20ต้องคูณใครนะถึงจะได้360ลูกก็จะเอา 360ไปหารด้วย20
32 36 32หรือ36 36 8ไม่ใช่
เพราะว่ามันได้18ครั้งใช่ป่ะ จึงต้องคูณด้วย18นั่นเอง ต้องคูณด้วย18 18 9ได้162
หนึ่งละ
ตัวต่อไปนะครับ11ส่วน24นะครับ มาดูว่าต้องขยายด้วยอะไรนะครับ
ใหญ่
เป้าหมายคือจะทำให้ตัวส่วนกลายเป็น360นะครับ360 24หารนะครับ24 1 24ลบเหลือ12ชักศูนย์ลงมา24 5ครั้งครับ ได้120ฉะนั้น15ครั้งนะครับ จึงคูณขยายด้วย15 11คูณ15ก็165ดังนั้น2ตัวแรกถ้าเทียบกัน162มันน้อยกว่า165ใช่ป่ะ แสดงว่า2ตัวแรก9ส่วน20จะน้อยกว่า11ส่วน24ระหว่าง2ตัวแรกนะ จำนวนต่อไป13ส่วน30 3ส่วน30 จะขยายให้ตัวส่วนกลายเป็น360อันเนี้ยว่าเด็กๆควรจะดูออกครับ30ต้องคูณใครถึงจะได้360ต้องคูณใครมาครับ
12
12
10แล้วคูณ12
13คูณ12ได้156ต่อไป17ส่วน36
เหรอ คูณ10
36ขยายเป็น360ก็ต้องคูณด้วย10 17คูณ10ก็170นะครับดังนั้นเราพร้อมจะเรียงค่าแล้วนะครับ พร้อมจะเรียงค่าแล้วนะครับ ตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วนะครับ ตัวเศษน้อยค่าน้อยตัวเศษมากค่าก็มากใช่ไหม งั้นน้อยสุดตอนนี้คือ156 162 165แล้วก็170ดังนั้น162ส่วน3 156ก่อน156 360เป็นตัวน้อยสุด ถัดมา165ส่วน360เฮ้ย162
เริ่มจากสอง
แล้วก็165ส่วน360แล้วก็170ส่วน360โจทย์ไม่ได้สั่งให้เราเรียงพวกนี้เลยนะ พวกนี้เป็นตัวที่เราขยายขึ้นมาใช่ไหมครับ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าดั้งเดิมไอ้เจ้าเนี่ยมันคือใคร ดั้งเดิม เจ้านี้มันคือ13ส่วน30ตัวเนี้ย13ส่วน30ไปดูว่า162ส่วน360ดั้งเดิมมันคือใคร ดั้งเดิมมันคือ9ส่วน20ดังนั้นอันนี้9ส่วน20 165ส่วน360ดั้งเดิมมันคือ11ส่วน24 170ส่วน360ดั้งเดิมมันคือ17ส่วน36สี่จำนวนนี้คือสิ่งที่โจทย์สั่งให้เราเรียงครับ
ง่าย
เห็นนะ แต่เราเอามันมาเรียงทันทีตั้งแต่แรกไม่ได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องขยายให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อน โดยขยายไปเท่ากับคอรนอของตัวส่วนนะครับเอาตัวส่วนไปหาคอรนอนะครับ ลูกได้360แล้วลูกก็ จับตัวส่วนตัวขยายให้เป็น360แล้วค่อยเทียบกันนะครับ
ไม่หรอก
ถ้าเกิดว่ามัน จะต้องเอามาบวกลบกันก็เช่นเดียวกันครับตอนที่ตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันมันยังบวกลบกันไม่ได้ นะ ถ้าลูกต้องการบวกลบกันลูกก็ต้องขยายมาให้เป็นส่วน360นี่แหละแล้วค่อยบวกลบกันนะครับ
รอนอต่อไป